รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้นะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ วันนี้นะคะเราเปลี่ยนบรรยากาศมาชมละครสร้างสรรค์สังคมกันบ้างนะคะนำแสดงโดยพี่ดำรงวงทองค่ะ แล้วก็ตามมาต่อกันด้วยหนุ่มขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรีนะคะ และจากนั้นค่ะข่าวสารอื่นๆ ที่น่าสนใจเรายังคงมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ดึก ผู้ใหญ่ว่า โค้ยเกิ้งเนี่ยมันป้ายมันเก่าไปนะ แต่ต้นไม้มันก็ดูสวยอยู่แหละต้นไม้เนี่ย เราว่าต้องเปลี่ยนธงเนาะ ธงชาติเนี่ยนะ
เฮ้ย ไอ้ผู้ใหญ่ดำ วุ่นวายอะไรนักหนาฮะ ชาวบ้านก็จะทำมาหากินทำไร่ทำนาก็ไม่มีโอกาสได้ทำมัวแต่ไปเรียกเขาเนี่ย
เสียงหมาเสียงแมวที่ไหนมันมาเห่ามาหอนแถวแถวนี้วะฮะ มีไหม
ไม่เห็น เฮ้ย พูดจาให้เกียรติกันหน่อยเว้ย นี่ระดับกำนันนะเว้ย
นี่ผู้ใหญ่
เฮ้ย ผู้ใหญ่มันจะมาเหนือกว่ากำนันได้ไงวะ เอ็งนี่วุ่นวายไปทั่วเลยนะ ชาวบ้านก็จะทำมาหากินก็ไปเรียกเขามาทำนู่นทำนี่
โครงการดีๆของรัฐบาลที่เขาทำมานะอะไรดีๆ ที่ชาวบ้านได้รับประโยชน์ก็ทำกันไปเถอะ
เอ็งก็ทำให้ดีแล้วกันอย่าให้ข้าต้องมาตามแก้
แก้ตรงไหน
แก้ทุกตรงที่เอ็งทำอ่ะ
ทุกตรงเลยเหรอ
ใช่ไง
ทุกตรงทุกตรงตรงไหน
ทุกตรง
มีเรื่องอะไรโวยวายเสียงดังเข้าไปในบ้านเลยพ่อ
อ้าว แม่สีไม่มีอะไรหรอกจ้าก็คือพี่แค่มาเตือนพ่อผู้ใหญ่แหละว่า ทำอะไรให้มันดีๆนะอย่าให้เดือดร้อนชาวบ้าน ไม่เจอตั้งนานอวบขึ้นเยอะเนาะ
จะไปไหนก็ไปไปผัวเมียเขาจะคุยกัน
ลอก
ครับ ครับ อปาติเยปฏิเทเทนาอปาติยาปฏิเทเท
ของกู
ยืมใช้หน่อยก็ไม่ได้
พาลมเสีย
ใจละ
สี เป็นไรเปล่าช่วยไหม
สีเป็นอะไรหรือเปล่า สีสีลุกก่อนแล้วก่อนอุ้ยบอกแล้วเดินดีๆสี อีสีมันเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้ยขามันเป็นอะไรไหมอ่ะ สีเดินดีๆเดินยังไง
เขียนพวกหมดแล้วมั้ง
สีใจจริงพี่อยากช่วยสีนะ เพื่อให้สีประทับใจในตัวพี่
ประทับใจ
จะได้หลับฝันดีฝันถึงพี่
ฝันดี
ฝันถึงพี่ด้วยนะ
ตลอดเลย
เมื่อกี้ล้มมึงยังเจ็บอยู่เลยมึงหายเจ็บแล้วเหรอกับข้าวเราไม่รู้จักทำมีเรื่องผู้ชายจริงๆ
วันนี้ไม่ต้องกินแล้วแหละจะพูดให้มึงฟังนะไอ้ลอก ใจจริงของกูเนี่ย กูชอบแม่สี แต่ผลสุดท้ายแม่สีก็ต้องตกไปเป็นของผู้ใหญ่ดำ กูก็เลยต้องได้กับแม่มะลิ ระหว่างแกกับฉันเนี่ยเขาชอบใคร
เอาเลยระหว่างแกกับข้าแม่สีก็จะชอบใคร
สีจ๋า สีจ๋าหน่อยอยู่นี่
สีจ๋าดำอยู่นี่
นี่หน่อยเอง
ไปเลย พ่อกำนันตามหาอยู่ มาส่งมาสีอะไรอยู่นี่
ก็ได้จ้ะ
อ้าวพวกมึงอะอยู่ทำไมจะกลับไหมไป
ที่ได้กับแม่มะลิก็เพราะว่ากูหวังตำแหน่ง มึงเชื่อไหมหรอก แม่มะลินี่นะ สุดเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
เรื่องจริงใครจะไปพูดเล่นเรา เรื่องมันก็เป็นแบบนี้อะไรหรอก
ฮ่าความรักคนเรา มันก็เป็นเช่นนี้แหละ
จริงอย่างที่เด็กมันพูดอะกำนัน เด็กยุคใหม่ กำนันต้องฟังเด็กมันไปบ้างกำนันน่ะแก่กะโหลกกะลาผมไปสองสีแล้วนั่นเนี่ย
ไอ้ลอกนี่มึงหลอกด่ากูใช่ไหม
ไม่ได้ด่าพูดตามเด็กมัน
เด็กมันก็ไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นไอ้เวรจะถีบร่วงโอ่ง ยังไม่ได้ถีบ
ซ้อมไว้ก่อน
ปากดีนะมึงรู้มาก
แต่ละ
โลโลโล ประกาศฉบับที่1/11สวัสดีพี่น้องประชาชน ชาวหนองสองห้องทุกท่าน เนื่องจากผู้ใหญ่ดำแห่งโคกอีเกิ้ง ได้รับนโยบายนะ จากรัฐบาล จึงอยากให้ชาวบ้าน เข้าร่วมประชุมณศาลากลาง หมู่บ้าน จึงอยากให้พี่น้องประชาชน มาพร้อมเพรียงกัน 9 โมง นะจ๊ะ
อย่าลืมตามที่นัดหมายนะคะ มาพร้อมเพรียงกันนะ
สวัสดีทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับที่เสียสละเวลามาร่วมประชุมมาพูดคุยกันกับสิ่งดีๆที่ ผู้ใหญ่รับนโยบายมาจากเทศบาลเกี่ยวกับเรื่องขยะ คือเราจะกำจัดขยะให้พ้นหมู่บ้าน ทุกหลังของพวกเราเนี่ยเราจะต้องศึกษา เพราะว่าขยะนี่มีหลายประเภทย่อยสลายไม่ได้อย่างเช่นขวดพลาสติก กระดาษ เราสามารถที่จะไปรีไซเคิลทำประโยชน์ได้นะมีขั้นตอนที่เราจะต้องช่วยกันทำนะคิดว่าพวกเราทำได้ไหม
ทำได้แต่มันจะดีหรือเปล่าเท่านั้นเองอะเนาะ
ใช่
ก็ค่อยๆทำไปทีละนิดละหน่อย อย่าไปสนใจกับคำพูดที่มันบั่นทอนจิตใจของพวกเรา
ค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยแล้วมันจะเสร็จชาตินี้หรือเสร็จชาติหน้า
คิดว่าพวกเราทำได้ไหม สู้ไหม
สู้ระวังแพ้น็อกนะ
ดี ก่อนกลับเดี๋ยวพวกเราทานข้าวกันก่อนเนาะ
ไม่จำเป็นบ้านใครก็มีข้าวกิน ไอ้ลอก
ครับ
เดี๋ยวกลับไปบ้านเรากินไก่อบฟางกันดีกว่าวะ
กำนันไก่บ้านเราอ่ะหมากัดตายหมดแล้ว
งั้นกินหมูหันก็ได้เว้ย
บ้านเราไม่ได้เลี้ยงหมู
เหรอเดี๋ยวกูจะเลี้ยงงู
เลี้ยงไว้กินเหรอ
เลี้ยงไว้ฉกมึง
ใจร้าย
สีจ๋า พี่กลับก่อนนะจ๊ะ
จ้ะจ้ะรีบกลับเถอะพี่
อ้าวไอ้ซอน มึงมายืนอยู่ทำไมวะ แล้วลูกกูไปไหนอ่ะ
โอ้พ่อกำนัน
มึงมัวแต่เหล่สาวอยู่นั่นแหละไอ้เวร ไปกลับ นี่
เดี๋ยวไป กินข้าวกันก่อนค่อยไป หรือจะไปกินหมูหันบ้าน อ้าวพวกเรา มาช่วยกัน ร่วมไม้ร่วมมือคนละนิดละหน่อยเก็บรวมกันใส่ถุงไปเลยเดี๋ยวค่อยไปแยกนี่แหละถ้าพวกเราร่วมไม้ร่วมมือกัน เราอาจจะได้รางวัลถ้าเราสามัคคีร่วมไม้ร่วมมือกันเงี้ย
ผักก็เหมือนความรัก
เหมือนยังไง
ก็เพราะมีวิตามิน มะเขือไม่เหนือจากความรัก
โอ๊ย เหม็นก็มีความรัก ขบวนสุดท้ายแล้วนะหมวย ไม่เอาเอานะ
มึงอยากได้มึงเอาไปเลย
ขอฉันก่อนได้ไหมอ่ะ ฉันก็อยากมีแฟนเหมือนกัน
ขาดไม่ได้เลยนะเรื่องผู้ชายอ่ะวันนี้กินยาหรือยัง ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อเจนนี่ฝากหน่อยสิ
จ้า
ไม่ดื้อนะคะ
ฟักทองแตงไทยผู้ชายหน้ามนไม่น่าเป็นคนหลายใจ
พี่กินยาหรือยังอ่ะ
ยังไม่กินเลย
ฝนสิ้นสั่งฟ้า
ข้าวในนาเหลืองดังทอง
รวงข้าวชูสั่งน้อง
ถึงคราวต้องถูกปองด้วยเขียว
พ่อ เจ้าหินเขาให้ผู้ใหญ่มาทาบทามรวงข้าว
ไม่รู้หรอว่ามีคนเป็นห่วงอะ มีคนที่พร้อมจะดูแลหัวใจ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
02-466-9955
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กพิเศษทำหน้าที่ได้อย่างดียิ่งที่สุโขทัยนะ <laughs> จะบอกให้
รุ่งอรุณแห่งความสุข
สุโขทัย
สุโขทัยลือเลืองนับว่าเป็นเมืองยิ่งใหญ่ แต่สุขใดๆจะไม่เทียบเท่า
สุขภาพดี
สปสช.จับมือมั่นกับอบจ.สุโขทัยเติมเงินกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กพิเศษเต็มที่จนมีกำลังเอาไปช่วยบุคคลเหล่านี้ทั้งจังหวัด
ปัจจัยของความสำเร็จอยู่ที่ทีมงานหัวใจของความสำเร็จอยู่ที่ความทุ่มเทของบุคลากรทางการแพทย์สปช.เนี่ยเป็นแค่ติ่งเล็กๆเราสนับสนุนงบประมาณไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าไม่มีบุคลากรที่มุ่งมั่นทุ่มเท
เงินพร้อมคนพร้อมกายอุปกรณ์พร้อมสนับสนุนครบทุกอำเภอ
ศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์มีเฉพาะโรงพยาบาลศูนย์ผมมองเห็นความสำคัญเลยให้ทุกโรงพยาบาลในจังหวัดสุโขทัยตั้งศูนย์ยืมแล้วเราสนับสนุนกองทุนฟื้นฟูเข้าไปตอนนี้ครบทุกอำเภอแล้วครับ
ขณะที่สุโขทัยก็เป็นบ้านของรมต.สาธารณสุขนายกอบจ.ก็เป็นพี่ภรรยาของรมต.สาธารณสุข
จังหวัดสุโขทัยมีผู้ป่วยกลุ่มนี้เยอะสุโขทัยเข้าสู่สังคมสูงอายุประชาชนส่วนใหญ่ขาดแคลน
จากที่เตชีทำอะไรไม่ค่อยได้ทำอะไรไม่ได้เลยพอคุณหมอให้ตรงนี้มาค่อยๆพัฒนาเหมือนมันดีขึ้นนะคะ
เรื่องนี้กิ่งว่ายอด
เอกว่าเยี่ยมยอดเยี่ยม
สรุปให้ดีๆอย่างนี้ว่าถ้าทุกอย่างพร้อมทุกอย่างดีประชาชีก็ happy กันไปขอรับ
ขอให้สุโขทัยจงเจริญจงเจริญ
สุโขทัยสุขหัวใจเมื่อได้มาเยือน มาแล้วช่างมากมีเพื่อนได้มาเยือนเมืองสุโขทัย โอ้บ้านเมืองนี้เคยเป็นธานีอันยิ่งใหญ่เมืองหลวงแรกของไทยเคยยิ่งใหญ่เมื่อครั้งก่อนมา ข่าวดีๆกับพี่คำรณไม่ว่าจะยากดีมีจนไทยทุกคนจักต้องมีกายใจและสุขภาพที่ดีโรงพยาบาลศรีสังวรอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะ <laughs> จะบอกให้
โอ้บ้านเมืองนี้เคยเป็นธานีอันยิ่งใหญ่เมืองหลวงแรกของไทยเคยยิ่งใหญ่
จินเวลเนสหนึ่งในผู้ให้บริการด้านการแพทย์เพื่อสุขภาพแบบองค์รวมชั้นนำของประเทศไทย วางแผนสร้างสถาบันด้านความงามที่ศูนย์สุขภาพสหไทย ผลักดันให้เป็นศูนย์สุขภาพทางการแพทย์แห่งใหม่ล่าสุด และทันสมัยที่สุดของกรุงเทพพรังพร้อมไปด้วยคลินิกความงามและสุขภาพชั้นนำของประเทศไทย เกาหลีใต้ จีน และสหรัฐอเมริกา จึงร่วมมือกับอันซุงมินพลาสติกเซอร์เจอรี่เพื่อเสริมทักษะให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของไทย ขยายความเชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมความงามและสุขภาพภายในประเทศ ซึ่งศูนย์สุขภาพสหไทย พร้อมให้บริการในปลายปี 2567
ประเทศไทยเป็นศูนย์การท่องเที่ยวของโลกที่ได้เปรียบกว่าเกาหลี เรากำลังทำ Wellness Center ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia โดยมีตึกหนึ่งที่สหไทย ในตึกนั้นเนี่ยเราจะมีดร.อังเป็นโครงการหนึ่งที่เราจะใช้เป็นสำหรับ training พวกหมอผ่าตัดของเราส่งผู้เชี่ยวชาญมา train อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายใหญ่ที่เราจะตั้งสถาบันขึ้นมา
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มนครปฐม
หน้าหยิกหน้าสะกิดหน้ามองล่อได้ใจจนอยากเป็นวันทองแม่หนึ่งไม่มีสองน้องก็พร้อมประเคน
5 ทุ่มแล้วยังไม่มีแขกเลย ร้องจนคอจะแตกแล้วเนี่ย จะได้ค่าเช่าชุดไหมเนี่ยหึ โอ๊ยแขกไม่มีมา4-5 วันแล้วกินไข่แล้วกินไข่อีกถ้าวันนี้ไม่มีแขกเนี่ย พรุ่งนี้เจ้าที่ก็ไม่ต้องกินแล้วนะกล้วยก้อยเนี่ย ไหว้เจ้าที่ไม่รู้จะไหว้ยังไงละ
น้องแก้ว
อุ๊ย เฮีย เฮียเฮียนั่งก่อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแก้ว
จ๋า
อย่าใช้เสียงสูงดิ
เฮีย เฮียค่ะนั่งก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แหมเฮียหายไปไหนมาตั้งหลายวัน
พอดีไปต่างประเทศมา
หายไปกี่วันเนี่ยหึ
ไปมาประมาณ5-6 วันน่ะ
ไปไหนมานะขออีกที
ไปต่างประเทศ
ต่างประเทศ แล้วขับรถอะไรขับเครื่องบินไปต่างประเทศเหรอคะ
ใช่เครื่องบินส่วนตัว
เครื่องบินส่วนตัวใช่ไหม วันก่อนเอารถอะไรมานะ เอา BM อีกวันหนึ่งเอาเบนซ์อีกวันหนึ่งเฟอร์รารี่วันนี้เอาอะไรมาคะเนี่ย
โปเช่โปเช่
โอ้ยพวงกุญแจใหญ่เชีย เฮียปล่อยให้หนูนั่งวังเวงอยู่พักใหญ่เนี่ยคิดว่าเฮียจะไม่มาแล้ว
จ้า เหรอ
แต่พอเฮียมาเท่านั้นแหละ
ทำไมล่ะ
วังเวงกว่าเดิมอีก หยอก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 นะ
เอาเหรอ หนูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คอแห้งไหมคะ
คอแห้งคอแห้ง
อยากดื่มอะไรดีคะ
ดื่มอะไรก็ที่หนูจะจัดมาให้พี่
งั้นดื่มกับหนูเลย
เอาได้เลย
เดี๋ยวหนูมอมเฮียเอง
โอเค
เพราะหนูมอมตัวเองมาก่อนแหละ
โอเคไปเลยไปเลย
โอเครอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูไปเทมาให้
กำลังหาแมงสาบกินแล้ว
ใช่เออ
<laughs> มาทีไรเจอแกทุกทีเลยโอ้โหบ้านรวยนักรวยหนาหรือไงเนี่ยฮะ
เอาบ้านรวยสิ
รวยขนาดไหนวะ
มีบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
โอ้โห
บริษัทเรือออกทะเล
โอ้โห
บริษัทห้องเย็น
โอ้ยห้องเย็นหรือโรงเย็น
ห้องเย็น
แม่เห็นแล้ว
เอ้าลุงสวัสดี
สวัสดีจ้าหนู
หนูเหมือนรู้เลยว่าลุงจะมาถือมาสองแก้วเฮียขาให้เฮียก่อนลูกวัด
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
พอไหมคะ
แม่ให้เครื่องเส้นเหรอ
โทรมาเมื่อวานเนี่ยบอกว่าให้โอนค่าเทอมน้องยังไม่มีโอนเลยเนี่ย
น้องอ่ะ น้องหรือลูก
ลูกน้อง ลูกเลิกที่ไหนล่ะ
เออทำไง
เฮีย ทำไงอ่ะหนูไม่มีตังโอนค่าเทอมน้องเลยอ่ะ
เอา
อยากได้ตังค์
เอาช่วยน้องเข้าไปสิ
ค่าเทอมเท่าไหร่นะแม่โทรมาเมื่อวานอีก1,000อ่ะ
โอ้ยไม่ต้องกลัวมี
ค่าเทอม3,500
ได้
เฮียโปะให้มันเต็มเลยก็ได้นะเพราะว่าลุงเขาคงหมดแล้วแหละ
ร้อยเดียว
2,000 2,100เฮียไม่แบงค์มันเปลี่ยนสีไว้จ้า
ช่วงนี้พอดีไม่ได้พกโทรศัพท์มา เงินอยู่ในโทรศัพท์
เงินอยู่ในโทรศัพท์
เงินบ้านพองอยู่ในโทรศัพท์
ลุง 2,100อยู่เลยอ่ะ
เอาอีกแล้วอ่ะ โอ้เดี๋ยวมันยังเหลือหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ยไม่มีก็กลับบ้านไปเถอะ
เดี๋ยวก็กลับ
สัก100 200ก็ได้ลุง
พอมี ส้มทบทุน
ขอบคุณค่ะลุง ขอบคุณค่ะ
มันยังไม่พอนะไอ้หนู
3,100อยู่เลย
มาทางนี้มาทางนี้
เฮีย
ว่า
3,100อยู่เลยอ่ะ
อยากได้อีก
เฮียควักดูดีๆก่อนกระเป๋าเฮียมันอาจจะลึกหรือเปล่า ควักดีๆล้วงเข้าไปลึกๆ เฮีย จะให้ตามสีชุดหนูไม่ได้นะเฮีย
ตัง
แกล้งหนูใช่ไหมเนี่ย
ตังอยู่ในโทรศัพท์
แกล้งหนูใช่ไหม
ไม่ได้แกล้งตังอยู่ในโทรศัพท์เดี๋ยวมากด
ตังอยู่ในโทรศัพท์อีกแล้ว เท่าไหร่ละ 3,120อ่ะค่าเทอมยังไม่พอเลย โอ๊ย
เอาไออีกไออีก
โอ๊ยลุง
ฮะ
เจ็บคอ
ยังไงอ่ะ เจ็บคอไปกินทำไมหนู
ลุง หนูไม่มีเสียงร้องเพลงแน่เลยอ่ะหนูต้องพ่นยาก่อนอ่ะ
เอาเหรอ
ยาพ่นคอหนูหมดอ่ะเฮีย
หลอดละเท่าไหร่เนี่ย
350แต่หนูต้องสั่งที10หลอดเฮีย ถ้าสั่งทีละหลอดมัน350
โอ้
ถ้าสั่งทีละ10หลอดอ่ะมันก็เหลือ 3,000
ไม่ขอเสียเขาละ
เสียเขาลืมเอาโทรศัพท์มาโอนตังก็ไม่ได้กระเป๋าก็รั่วเนี่ยสงสัยกระเป๋ารั่วเนี่ยเหลืออยู่20 บาท เนี่ยค่าเทอมน้องก็ยังไม่พอเลยเราต้องค่ายาพ่นคออีกโอ๊ย
อ้าว เอาไปหมดเลยเอาไปซื้อยาพ่นหลอดคอ
ขอบคุณค่ะลุง
อะไรเนี่ยแล้วจำไว้ด้วยแล้วคืนกูด้วยนะให้คืนให้ครบ
เรียกใหม่ดีกว่า
เฮ้ยอย่าไปสะกิดไม่ได้เรียกน้องชาย
เรียกหน่อยเถอะ
ไม่เรียก
สั่น
โอ้ยคุณอย่าไปรังแกมันไอ้นี่มันรวยนะ
โอ้มันรวยที่ไหนมันเด็กซ่อมรถ
อ้าว
มันขับรถมาวันละคันเดี๋ยวขับเบนซ์ขับบีเอ็มเดี๋ยวขับเฟอร์รารี่มานะเนี่ย
โอ้โหก็รถที่ลูกค้ามาซ่อมแล้วมันขโมยไปใช้วันละคัน
แล้วไอ้นี่เป็นใครล่ะเนี่ย
ฮะ
มันเป็นใคร
มันเป็นเด็กซ่อมรถ
เอา ไอ้โกหก
ว่าอะไรใช่กลิ่นแปลก
<laughs> กลิ่นแปลกๆโอ้แล้วเสี่ยเป็นใครแล้วเนี่ย
ฮะ
เสี่ย
ของอู่ไงมีหลายสิบอู่
เป็นเจ้าของอู่
ใช่
มีหลายสิบอู่
ใช่
แล้วไอ้รถพวกแพงๆเนี่ย มันเป็นของเสี่ยด้วยหรือเปล่า
ใช่มีเป็นของผมด้วย
ว่ามันแปลกๆตั้งแต่กลิ่นแล้ว
ทำไม
ก็ว่าอยู่เสียอะไรเล็บดำดำ
โอ้ยมันเด็กซ่อมรถ
ลุง
ฮะ
เดี๋ยวหนูมานะ ลุงนั่งคนเดียวไปก่อนนะ
อ้าวแล้วตังค์ลุงอ่ะ
ก็ลุงให้หนูแล้ว
เออให้
ค่าเทอมน้องหนูกับค่ายาไง
น้องหรือลูก
น้อง โอ๊ย
โอ้ยมาเอา โอ้
หนูว่าแล้วเชียวว่าต้องเป็นเสียแน่ๆเลยค่ะหนูได้กลิ่นความรวยตั้งแต่เสียเปิดประตูเข้ามาแล้ว
เจอตัวจริงแล้วใช่ไหมครับ
หนูเคยได้ยินแต่ชื่อค่ะ
ดีเจอตัวจริงแล้วดีใจไหม
ใช่
เสี่ยชื่ออะไรนะครับเสี่ยชื่ออะไรนะ
สมบัติฟาร์มไง
สมบัติฟาร์มก็รวยอะสิ
โอ้ยหนูว่าแล้วเชียวหนูคุ้นหน้าเฮียตั้งแต่เฮียเดินมาแล้วค่ะมองไกลๆนี่หนูว่าใช่แน่ๆเลยไม่คิดจะเป็นเฮียสมบัติ
หล่อไหมล่ะ
หล่อมากเลยค่ะเฮียคะพรุ่งนี้ว่างไหมคะ
โอ้ว่าง
ถ้าว่างงั้นพรุ่งนี้หนูเรียนเชิญเฮียล่วงหน้าเลยนะคะพรุ่งนี้วันเกิดหนูค่ะ
นี่หนู เดือนที่แล้วมึงก็เกิดไปใช่เหรอ
หนูอยากเกิดตอนไหนหนูก็เกิดแหละหนูเกิดทุกเดือนอะ
ก็เห็นจัดงานที่ร้านอะไรวิสุทธิ์เกิด
โอ้ยหนูก็เกิด
หลอกแขก อ้าวแหม่ ตบมือละงานนี้นะน้องแก้วเนี่ยถือว่าสวมวิญญาณนักร้อง
ครับแล้ว
สมจริงๆสมเป็นนักร้องอาชีพ
แล้วแถมการแสดงก็เก่ง
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณน้องแก้วนะครับ
แล้วคนนี้เก่งไหมครับ
โอ้โหตัวนี้ขาประจำเลย
ครับ
ขาประจำขาประจำ
ขาประจำมาปีละครั้งเดี๋ยวฟังเพลงใหม่ของน้องแก้วกันพูดถึงเพลงใหม่ว่าเป็นยังไงไปถึงไหนแล้วเนี่ยนะช่วงหน้าครับ
รู้ว่าคุณสาหร่าย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่าน คืองานบริการของเรา โทร 077-547-223 ถึง 6
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
02-466-9955
ครับตอนนี้ก็อยากให้น้องแก้วบอกท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่า ถ้าติดต่องานรับงานใช่ไหมครับติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ได้เลยค่ะ ติดต่อได้เลยนะคะทาง Facebook ก็ได้ค่ะ พิมพ์ภาษาไทยเลยว่าแก้วมณีทรัพย์นะคะ หรือว่าทางแฟนเพจพิมพ์ภาษาไทยว่าแก้วปิ้งไก่ TikTok ก็แก้วมณีทรัพย์เหมือนกันค่ะ ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ทักข้อความมาได้เลยค่ะ
แต่ยังไม่กลับไปไหนนะ สัปดาห์หน้ายังอยู่กับเราอีก ยังมีเพลงหนึ่งนะที่จะโปรโมท
ครับ
ติดตามรับชมครับ
ที่บ้านให้กินอะไรทำไมงานดีเวอร์ไม่ค่อยได้เจอมันปังไม่ไหวใช่เลยเธอเก็บอาการจนสั่นระริกจิตจนตาแทบไม่กระพริบให้ตายสิข้างในมันร่าเริง แล้วเบียร์จะเอาอะไรก็หามาให้แค่เธอสักบทพร้อมชงให้เธออย่างไวถ้าเธอพอใจฉันเติมให้เองไม่ต้องเกรงคนกันเองชนสักเป็นคืนเพลงพูดเลยว่าขอสักที ถ้าโดนมัมจะสมยอมถึงใจ แฟนใครถ้าไม่มีขอจองหน้าหยิกหน้าสะกิดหน้ามองล่อได้ใจจนอยากเป็นวันทองแม่หนึ่งไม่มีสอง น้องก็พร้อมประเคน เฝ้ารอเธอ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐมจำหน่ายเป็ดสดไก่สด และยังจำหน่ายหน้ากากหมู คอหมู ลิ้นหมู หางหมู หมูบด
วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ติดตามกันได้ใหม่ค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลาเดิม 15 นาฬิกาค่ะ กับทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ